วิธีแก้นะไม่ใช่ไม่มีวิธีแก้มาวันนี้ผมบอยศรีราชเล่าวิธีแก้ให้เนี่ยสังเกตมานานละผมก็ตามคนอื่นก็ตามนะผมเห็นหลายๆคนไลฟ์สดแม้กระทั่งผมไลฟ์สดหรือลงคลิปอะนะมันจะมีประเภทโลกสวยโลกสวยหรือโลกมืดก็ไม่รู้นะจะมาพิมพ์คอมเมนต์ว่าพูดมากจังน่ารำคาญพูดเยอะพูดมากพูดมากนี่ผมเป็นตัวแทนในการพูดให้เขามาขายของเขามาไลฟ์สดขายของขายของนะมันมาไลฟ์สดมันมีหลายแบบขายเรียกว่าไลฟ์สดพาเที่ยวไลฟ์สดให้ความบันเทิงไลฟ์สดให้ความรู้ก็มีแต่ประเภทไลฟ์สดขายของแบบผมเนี่ยขายที่ดินใช่ไหมมันก็ต้องพูดว่าที่ดินอยู่ที่ไหนราคาเท่าไหร่พิกัดเป็นยังไงข้อดีข้อเสียสารพัดจะพูดพูดเพื่ออะไรพูดเพื่อให้ข้อมูลประโยชน์กับผู้ซื้อให้มากที่สุดไม่ได้มาแบบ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 เป็นใบไม่ใช่เพราะฉะนั้นวิธีการแก้นะครับสมมติเราไม่ชอบใครเนี่ยเราเลื่อนไปเราไม่ชอบปุ๊บปลายนิ้ว เลื่อนผ่านง่ายไหมฮะเลื่อนผ่านบางทีเราไม่ต้องพูดหรือบางทีนะบางคนเนี่ยใช้ภาษาแบบบ้านๆเลยไม่ต้องเห่าไม่ต้องเห่าเขาอะไรไม่ชอบแก้ที่เราอย่าไปแก้ที่เขาก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเวลาเราไปกินเนี่ยเราปรุงชามเรานะอยากกินเปรี้ยวกินหวานกินเค็มกินเผ็ดเราปรุงในชามเรานะเราไม่ต้องไปปรุงในชามคนอื่นอะไรเราไม่ชอบสมัยนี้มันสมัยใหม่ใช่ไหมเราไม่ต้องไปปรับคนอื่นนะมันมึงต้องทำอย่างนี้ตามใจกูเอ้ยมึงต้องทำอย่างนี้มึงต้องทำคลิปอย่างนี้มึงต้องไลฟ์สดอย่างนี้ไม่ใช่นะครับอยู่แก้ที่เราแก้ที่เราเบาที่สุดนะครับไม่ใช่ว่าคนอื่นเราไม่ใช่เจ้าโลกนี่ใช่ไหมเราเจ้าโลกเจ้าจักรวาลคนอื่นจะต้องมาตามใจเราไม่ใช่ไม่ชอบเลื่อนผ่านไม่ชอบเลื่อนผ่านไม่ต้องไปฝอยไม่ต้องไปเห่าเฮอไม่ต้องเลื่อนผ่านใช่ไหมครับผมเห็นแล้วผมก็รำคาญใจบางครั้งผมไลฟ์สดผมก็เจอบ่อยพูดมากจังพูดซ้ำไปวนมาขนาดพูดซ้ำๆนะสังเกตไหมบางทีทำคลิป1นาทีผมทำคลิป1นาทีผมพูดละเอียดยิบเลยนะที่ดินอยู่ที่ไหนราคาเท่าไหร่อะไรต่างๆรายละเอียดยิบเบอร์โทรอะไรบอกหมดเลยก็ยังถามอีกถามกันเยอะถามว่า ขายทำไมอยู่ที่ไหนราคาเท่าไหร่เห็นไหมขนาดพูดซ้ำๆราคาเรียกว่าเวลาน้อยๆก็ยังไม่รู้เรื่องกันเลยนับภาษาอะไรก็พูดเยอะๆถูกไหมครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยมาให้เทคนิคในการที่อะไรเราไม่ชอบแก้ที่เราเบาที่สุดแก้ที่เราเลื่อนไปนิ้วผ่านถูกไหมครับแล้วเราจะมีความสุขให้กำลังใจคนที่ทำสื่อหลายๆคนแล้วกันนะครับอย่าต้องไม่ต้องไปฟังเสียงหมาหงหมาเห่าเสียงนกเสียงกาให้มากอยู่ที่เรานะครับเราคิดว่าเราทำดีแล้วลุยต่อนะครับแค่นั้นเองนะครับคิดว่าตัวเราเนี่ยทำประโยชน์ให้กับผู้อื่นให้มากที่สุดแค่นั้นจบง่ายไหม